สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมยิงปืนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในอยู่ในการต่อสู้นะครับผมกำลังยิงเขาอยู่นะครับ ปืน ได้ ฟรี ไม่ทำไงอ่ะ อ่า เราผมคน เผื่อทุกคนอยากจะดูผมเล่นเกมยิงปืนนะครับ ผมกำลัง ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเล่นเกมยิงปืนอยู่นะครับ เผื่อทุกคนอยากให้ผม เผื่อทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมยิงปืนนะครับ นี่ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับ แล้วถ้าอยาก แล้วถ้าอยากให้ผมเล่น Roblox พิมพ์พิมพ์มานะครับ บอกว่าอยากให้ผมเล่นแบบ Roblox แบบอะไรนะครับ บอกผมเลยนะครับ ตอนนี้ Roblox มันไม่ได้ครับ มี potato อันเดียวอยู่ใน อยู่ใน เอ่อโทรศัพท์ผมว่ามี potato อยู่อันเดียว แต่ง ตอนนี้นะครับ บ้าง บ้าง บ้างบ้าง ก็เน็ตเออผมตาย เน็ตช้านะครับ ตอนนี้เน็ตผมช้า เน็ตช้าแล้ว ใจ มีบวก ยิงรัวยิงรัวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับ ปืนยิงรัวไม่เกี่ยวกับปืน รุนแรง นี่นะครับ ผมก็สงสัยอยู่ทำไมเขาต้องเอารถมาจอด ทั้งๆที่เขาทำแอนิเมชันมาอ๋อ โอ้ผมไม่สังเกตเขาเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปฆ่าเขานะครับปัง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  ปัง เขาโคมาเป็นไร ผมชนะนะครับ เดี๋ยวเอาอีกตาหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ให้ดู นี่ได้ของนะได้ของ ครับได้เยอะเลยนะครับได้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะ stop แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ดูข้าง มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ เน็ตช้า โทรศัพท์ผมมี potato อันเดียวนะครับ potato potato ทั้ง Roblox มี potato อันเดียวครับ ต่อสู้มาก map เป็น map อันนี้นะเป็น map น่าจะโกดังเก็บของ น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็น map อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ก็เมือง ผมจะเรียกว่าชายแดนเมืองแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเรียกอะไรละอ่ะอ่ะ อยู่ไหนมันอยู่ไหนทุกคนมันอยู่ไหน มันอยู่โน่น โอ้ ไม่มีคนไทยเล ย อืม ชาวรัสเซียแม่ อยู่แล้วแม่ I'm so fire ตอนนี้นะครับผมกำลังจะใช้มีด เดี๋ยวกระสุนมันจะหมดเร็วนะครับ บุกทะลวง โอ้ส่วนใครที่ไม่รู้นะครับผมชื่อบูมครับ ใครที่ไม่รู้นะผมโอ้ใครที่ไม่รู้นะผมชื่อบูมนะครับ ยิงเต็มไข่เลย <laughs> ยิงเต็มเต็ม แล้วก็ไฟ มันไม่อยู่หรอ นะว้าวตกลงไปเลยอ่ะ โอ้ คนถึงแหมมุมอยากจะน้อยได้แหม <laughs> เลยมาเล่น ตอนนี้นะผมกำลังจะยิงคู่ต่อสู้ปัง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  รอบ รอบผ้า ปัง ปัง อู้ ตัวเย่ ผมจะใช้ปืนพกเพราะเป็นปืนที่ผมถนัดที่สุด อ่าลากหัวคมๆนะครับ ชนะครับชนะ ชนะครับ ชนะนะครับชนะชนะ ตอนนี้โว้อ๋อผมอยากได้ปืนลูกปืนอันนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวใช้เวลฝาก Super Thanks ด้วยนะครับ ค่าขนมของผมครับ Super Thanks ครับฝากด้วย Super Thanks ด้วยนะ ว้าว อืมผมได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญแล้วนะครับดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อนะครับ ผมกำลังดูอยู่นะครับว่ามันจะควรซื้อไหมไม่ควรหรอกครับเอาง่ายไม่มีตังค์ครับ
That was fun.
โอ้นี่นะครับผมได้ถ่ายข้างนอกให้ดูจริงๆนะครับแต่ ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับผมผมผมจะไปฟาร์มนะครับผมผมทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับโอ้อยู่ดีๆเงินผมเยอะขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยว้าว อืม เดี๋ยวผมจะสู้อีกครั้งครับ ตอนนี้ทุกคนไม่เห็นอะไรนะครับ ตอนนี้ทุกคนไม่เห็นอะไรนะครับ ตอนนี้ทุกคน มาผมไม่อยากให้ดูหน้าเมื่อกี้เฉย มันแปลกมาก As a fire ตอนด่านนี้น่าจะเป็นด่าน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นแหละ โฮเทลผมเห็นอยู่เมื่อกี้โอเค เพลงมันไหมครับเพลงมันไหมครับเพลงมันไหมครับ What เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะ คิว แอนด์ เอ เลยนะผมไม่ทำหรอก คิว แอนด์ เอ แต่แต่ถ้าถ้าผมว่างนะผมจะทำ คิว แอนด์ เอ จริงนะ นะครับผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะ คิว แอนด์ เอ ถามว่าทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอ้ผมต้องรีบไปเก็บปืนไม่เพื่อนปืนปืนฉันเพื่อน จริงๆไม่ใช่ปืนผมหรอก อืมซูม อืม เนี่ยครับของของ Ultimate ด้วยครับ Ultimate Ultimate เกมฟรีนะครับเกมฟรีใครอยากดาวน์โหลดโหลดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำ คิว แอนด์ เอ แล้วเดี๋ยว โอ้ย คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ โอ คิว แอนด์ คิว แอนด์ เอ วะ ข้าว คือ หยุดพูดหยุดพูดพับข้ามมาได้ยังไง นะครับต้องซูมถึงจะมันจะยิงได้ บ้า บ้ามา อืม ผมไม่มีระเบิดเลยเลยอ๋อมีอยู่มีอยู่ เพื่อนไม่นะแพ้ทุกครั้งเพื่อน three four มากระจาย three four เออ เหมือนจะมี ระยะใกล้ผมสามารถฟันคอนั้นได้นะ อืม ซิงซิง อ้าวอ้าว โคมัน เออโซโอ้โอ้เดสบอดี้ เดสบอดี้ดับ ตอนนี้ผมมีเลือดหนึ่งพันนะ ผมจะปาระเบิดก่อนโอ้บ๊อบ โอ้ระเบิดควันที่ เดี๋ยวสี่ เมื่อกี้รู้ได้ยินไหมผมไอ ตัวไออะผมตัวไออะ ผมตัวไอเลยแล้ว โอ้ไฟคิว นี่ครับ One two three อยู่ตกใจหมดนะตกใจ ใจหมดนะตกใจใจ ว่า แล้วโอ้ชัยชนะนะครับชัยชนะ เอ่อทุกคนผม อ่ะได้อะไรว้าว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 ดูมันต้องดูนะ ครับมันไม่ได้มันไม่ได้โอ้โหครับ ผมได้ปืนลูกซองมาหนึ่งอ่ะฟรีด้วย ฆ่ามามันบ้ามากเลยเกมนี้เลือดสาด อืมได้ได้ได้ ดำเนินการต่อดำเนินการต่อ I don't care game what นี่ครับผมไม่ได้อันดับที่หนึ่งนะครับ โอ้ my โอ้ ผมต้องสู้กับ รัสเซียนะครับด่านรัสเซีย น่าจะใช่เนาะเพราะมันมีธงรัสเซียโอ้ไม่ใช่ดิ ธงเลยนะ เอ่ออเมริกาน่าจะด่านอเมริกา จำอ๋อจำกัดเวลาห้านาทีคนไปกด เริ่มเลยนะ get new
Moving into position. Contact.
Get new Get new Get new
Great job.
ยา เดเด เตาตาดาดาดา ผมจะกระโดดไปตรงนั้นเลยสามสองวิ เจ็บจังเลยนะป้างป้าง คิว ตอนนี้ผมฆ่านะผมจะมาเอาปืนนี้เออ โอ้ปืนดีนะผมเคยใช้มา ทุกคนทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงเงียบๆเนี่ยก็อันนี้ไมบักไมบักของผมไมบัก ยิงไม่โดน บาย อืม One two three มา จริงๆคลิปนี้จะลงวันเสาร์พอดีนะครับแต่วันเสาร์ผมไปโรงเรียนนะครับวันเสาร์ผมไปโรงเรียน ก็เลยลงวันนี้แทนนะครับไม่มีเวลา อืม เหมือนเหมือนโซล่าสแมันะครับผมก็จะลงวันนั้นเหมือนกันแต่ เพิ่งคิดได้วันนี้แล้วก็เพิ่งคิดได้โซล่าสแมัก็เพิ่งคิดได้ครับ อัดแล้วอัดแล้วอัดอีกครับอัดแล้วอัดอีก ลืมอัดครับผมผมเล่นจริงๆอันเนี้ยผมเล่นแล้วนะครับรู้ไหมทำไมครับทำไมผมถึงไม่เอาลงครับ ผมลืมกดอัดครับ ถ้าผมลืมกดอัดผมก็แม่ผมก็ถามว่า อ๋อไม่ใช่สิแม่ผมไม่ได้ถาม อันนี้ผมก็ลืมไปเลยว่า ผมพูดอยู่คนเดียวผมก็นึกโอ้อันนี้แม่ ผมก็พูดคนเดียวผมก็ตื่นตกใจเอ๊ะพูดคนเดียวได้ไงเนี่ยอาจจะไม่ใช่เหรอ ตลกหมดเลยอ่ะ ตลกมาก ปืนปืนเนี้ยเป็นปืนที่ผมถนัดที่สุด เดี๋ยวผมจะลากหัวคมๆไม่รู้ครับลากหัวคมๆลากหัวคมๆอืม จริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะมันสร้าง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  เอา reloading เออเดี๋ยวผมจะหานี่ก่อน ผมผมจะ สายลับนะสายลับสายลับ เราปีนได้ไหมเนี่ยอ๋อปีนได้ปีนได้แบบไม่ใช่มือด้วย อืม ครับ เอาไป เอาไป เยสมอลเล่เด้ นะตอนนี้แหละ อืม ผมจะเอามีดไล่ฟันมันอยู่นะ อืม เย่ชนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับอืมชนะ วู้ วู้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  ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับ คลิปผมลงทุกเสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่ใช่ดิเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จันทร์เสาร์อาทิตย์อังคารนะประมาณนั้นนะ เสาร์อาทิตย์อังคารนะไม่มีจันทร์นะ ปั๊บอืมเหมือนเดิมเลย เอ้ย three four three four เอ้ย ขอจบไป Oh my god You, are you serious? นี่นะครับได้อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นไงครับ สู้อีกครั้งการต่อสู้มา เพื่อมีเล่ม ผมผมคราวนี้ทุกคนจับตาดูเลยนะ ผมจะใช้แค่ปืนพก ผมจะใช้แค่ปืนพกปืนเดียวนะครับ ปืนอื่นปืนอื่นเนี่ยผมไม่ใช้แน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะเพราะว่าถ้าผมใช้ปืนอื่นเนี่ยผมจะ เพราะว่าถ้าผมใช้ปืนอื่นเนี่ยผมจะไม่เก่งผมจะใช้แค่ปืนพกกับมีดเท่านั้นนะครับ มา สนุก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  ใช้โอ้โอ้ ว่าต้องว่าต้องใช้ผมว่าต้องใช้ปืนอื่นแล้วแหละ <laughs> ไม่งั้นไม่ไหว ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะก็ก็ก็แค่ก็แค่ลากหัวผมได้ โอ้ ก็คือไม่รู้จะเก็บปืนไหนปืนเยอะไปหมดเลยครับตกใจหมด <laughs> คลิปนี้ไม่นานนะ อืม อืม เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะไปอัด Melon Playground นะครับโอเคนะ ผมก็จะอัด Melon Playground เออผมผมเปิดไปแล้วนะครับที่มัน มามาอืมไม่พูดมาก ทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำแล้วทำอยู่ทำต่อ headshot นะครับ headshot เดี๋ยวผมก็ต้องไปกินข้าวนะ Get new วัว นั่นแหละ
Contact.
นิ้ว เพื่อนอย่านะ แต่แม้แต่จะคิดเอาปืนเรานะเพื่อน ยังไม่คิดเลย อืมลากหัวคมๆ อืม อันล่างหัวคมๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวจบตานี้พอแล้วนะเดี๋ยวผมต้องไปกินข้าว เช็คมือเช็คมืออืม
Enemy down.
โอ้โหปืนลูกซอง เป็นไงครับ อู้อู้ตาย เนี่ยแหละ บอลของผมน่าจะช่วยเพื่อนผมได้เยอะ มั้งนะ ผมอยากลองฆ่าเพื่อนผม ฆ่าไม่ได้มันก็เลยพูด ใช้ชนะชนะนะครับ ใครอยากให้มี part สองครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ ขอหนึ่งถ้าดีขอหนึ่งพันไลค์แต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวแล้วเจอกันครับ คิว แอนด์ เอ พรุ่งนี้ บายครับ